เขากลัวอะไรในความเป็นตัวคุณมากที่สุด ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม มาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เชื่อมั่นในตัวเอง ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆหนักแน่นมั่นคง ไม่ทำอะไรแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เป็นคนที่จะต้องมีการวางแผน มีการศึกษา มีการเรียนรู้ก่อน ถึงจะตัดสินใจ ถึงจะทำอะไร ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวมีความสำคัญ ครอบครัวให้การ support สนับสนุนคุณในหลาย ๆ เรื่องราวนะคะ เป็น background ให้กับคุณก็ได้นะคะ มีความอ่อนโยน มีความจริงใจ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่โกหก ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ ชอบอะไรที่ง่าย ๆ เรียบง่าย ไม่ซับซ้อนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณอยากรู้ใจเขาว่าเขากลัวอะไรในตัวคุณนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ อารมณ์ค่อนข้างสวิงมากๆ คุณจะมีความ stable มีความเรียบง่าย เขาจะมีความฟุ้ง มีความฝัน มีจินตนาการนะคะ แต่ไม่ค่อยลงมือทำ มีแต่ความคิด มีแต่จินตนาการ มีความอยาก แต่ว่าทำอะไรยาก ทำอะไรช้า ตัดสินใจช้า แต่บางอย่างที่จะไวก็ปุบปับฉับพลัน ไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่นั่นเอง นิ่งเงียบไม่ค่อยมีปัญหากับใครนะคะ ไม่ชอบยุ่งกับใครสักเท่าไหร่ แต่อย่าให้โมโห เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครยุ่งเรื่องส่วนตัว หรืออาจจะไม่ชอบให้ใครก้าวล้ำเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะ เพราะจะมีบางเรื่องราวที่เขาอาจจะทนไม่ได้แล้วก็ระเบิดอารมณ์ออกมาเลยนั่นเอง เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อยกล้าในบางครั้งบางที แต่ก็มีความสุดโต่งในบางเรื่องราว ส่วนคุณนั้นจะนิ่งๆเงียบๆเรียบง่ายค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความดุมีความมั่นคงในตัวเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขากลัวอะไรนะคะในความเป็นคุณ ในความเป็นคุณ ในตัวตนของคุณ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดคืออะไรนะคะ เขากลัวอะไรในตัวคุณมากที่สุด รู้ทันนะคะ อ่านใจออกโกหกไม่ได้นะคะ รู้ทันไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ ความแตกต่าง ความไม่เหมือน มีปัญหา มีประเด็น ปิดบัง ไม่ได้พูดนะคะ ความไม่เข้าใจนะคะ ความดุ ความเด็ดขาด ตัดสินใจ การสั่งนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่อย่าให้ดุนะคะ ถ้าดุขึ้นมาก็คือ ไปเลยนะคะ เป็นคนที่โหดมากๆ ดุมากๆ คนหนึ่ง รู้ทันทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ โกหกไม่ได้ ไม่ชอบอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ ไม่ชอบอะไรที่ทำอะไรลับหลัง ทำอะไรแล้วไม่บอก ไม่มีความจริงใจนั่นเองนะคะ คุณสามารถ เลิกลาได้เลย ตัดใจตัดจบได้เลย หากว่า มีการโกหก ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจนะคะ หากว่าทำอะไรลับหลังก็คือเลิกลาได้เลย ตัดความสัมพันธ์ได้เลย แล้วโกหกไม่ได้ด้วย ทันคนทันเกม อ่านใจเขาออก นี่ก็คือสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณนะคะ ความเด็ดขาด การตัดสินใจ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ด้วย แม้ว่าจะรักมากขนาดไหน หากว่าไม่รัก ไม่จริงใจ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่มั่นคง คุณพร้อมที่จะตัดจบความสัมพันธ์เลยนั่นเอง แล้วก็เหมือนกับดาบอยู่ในมือนะคะ ตัดสินใจออกมาก็คือตัดฉับเลยนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขากลัวในตัวคุณมากที่สุดก็คือความเด็ดขาดนั่นเอง เด็ดขาดในการตัดสินใจ เด็ดขาดในคำพูดของตัวเอง ชัดเคลียร์ ไม่ชอบอะไรที่โกหก ไม่ชอบอะไรที่ทำอะไรลับหลังแล้วไม่บอกนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์นั่นเองที่คุณไม่ชอบสุดๆ แล้วก็การตัดสินใจของคุณ ผลลัพธ์ของการโกหกนั้น ก็คือคุณไม่เอาเลย คุณจะหันหลังเลย คุณจะปล่อยมือเลย คุณจะไม่ยื้อไม่รั้งเลยนั่นเอง แล้วการโกหกคุณก็เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าคุณมีเซนส์ที่แรงมากๆ ที่สามารถจับโกหกเขาได้ไวสุดๆนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เขากลัวในตัวคุณมากที่สุดนะคะ